น่าภูมิใจทุกครั้งนะครับที่เวลาผมมายืนอยู่บนเวที
คนนั้นมากอ่ะ ยืนรอร้องเพลงอ่ะ
ฉันรักแกว่ะเท่เลย
นี้แบบแล้วช่วง เย็นๆแบบนี้ฝนจะตกลงมาแต่เราจะเห็นแฟนๆของ Academy Fantasia เต็มฮอลล์แบบนี้ทุกครั้งนะครับขอเสียงดังๆเป็นกำลังใจกับนักล่าฝันหน่อยครับ
โอ้โห
ซึ่ง True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 9 นี้นะครับ ได้เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ 9 แล้วนะครับตลอดช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้เห็นพัฒนาการของเหล่าบรรดานักล่าฝันกับโจทย์ที่มีความยากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ว่าโจทย์ที่พวกเขาจะได้รับมีความยาก
ได้ดูจุใจเลย ดังๆเลยดังๆเลยดูโรงหนัง
เออดูโรงหนังเลย
มากแค่ไหนก็ตามนะครับพวกเขาก็สามารถเอาชนะใจคุณผู้ชมและก็เหลืออยู่เป็น
เอออย่างนี้แหละ
6 คนสุดท้ายได้แบบนี้แหละครับต้องมาดูนะครับว่าโจทย์ในสัปดาห์นี้ที่จะเน้นในเรื่องของการแสดงเป็น
อยากจะฟังอะไรเพี้ยนี่ฟังเรื่องเหมือนนะ
วีคต่อไปต้องเหลือ4คนสุดท้ายใช่ไหม
พิเศษ จะมีใครบ้างที่สามารถก้าวข้ามมันไปได้ครับ
อ๋อการแสดงเป็นพิเศษโอเคเรื่องร้องไม่เป็นไร
ครับสัปดาห์นี้โจทย์เพลงของนักล่าฝันก็เป็นเพลงคู่
ครับ
นะชื่อ theme ว่า6คู่รักนักล่าฝัน นะครับแล้วตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมว่าท่านผู้ชมหลายท่านคงจะเห็น
เดี๋ยวต้องมีเพลง theme ก่อนเนี่ย ลืม
การถ่ายทำละครสั้นๆเพื่อนำมาประกอบการแสดงในวันนี้
ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะได้เห็นกันครับ
ชีวิตคู่ของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต้องติดตามจาก6นักล่าฝันซึ่งตอนนี้พร้อมนะครับขอเสียงต้อนรับ6นักล่าฝันจาก 2AF9 ครับ
ไอไบเนสอยู่ติดกันเลยอยู่หลังกูรัก อยู่ป้ายไฟอ่ะ อยู่หลังกูรักเลย
ถ้าลูกประคำจะใหญ่ขนาดนั้น
เงาบังเลยเงาบัง
โอ้โห
เนทลืมเดินมา
ไกล
เนทลืมเดินมาหา
ใคร
ลืมเดินมาหา
ไปเดินช้า
<laughs>
เบย
บวมว่ะ
พี่เค หล่อมาก หล่อมาก บอกเขาทำท่าไม่ทันอ่ะ
โคตรเบา
เออเบา
แต่เต้นผิดบ่อยอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไร
เอ๊ะทำไมไม่ขึ้นมาอีกอ่ะ
นี่คือ6นักล่าฝันจาก True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 9
มันกี่ตัวอะไรอยู่อ่ะ
คอมเมนต์เพลง theme ค่ะ
เป็นอะไร
เราเต้นกันเบามากเลย
ใช่เต้นเบาตอนท่านะ
เต้นกันเบาไม่เพราะ แต่เสียง
เพราะเราแบบกังวลกัน
แต
ผู้หญิงอ่ะเต้นเบาผู้ชายอะแรงแล้ว
่
แต่วันนี้ร้องไม่เพี้ยนกันเท่าไหร่
พี่เคทำอะไรนะ
ร้องเพียงน้อย
ไม่เห็น
ไม่เพราะว่าจะบอกว่า
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายพี่ตอนเต้นมันไปถ่ายฝั่งนู้น
ไอ้นี่ด้วย แก้ปัญหาเฉพาะหน้าของแคทคือแบบมันมาท่าไม่ทันก็เลยจบอย่างนี้ไปเลย สติแล้วก็ของแคทตรงนี้ตรงเดินลงมาใช่ป่ะมันเขาทำนะเขาก็เลยทำเดินมาก็ทำด้วยเลย
เห็นอยู่เมื่อกี้
แล้วมันก็เลยพร้อมกันพอดี เย่
อ่ะ
อันนี้คุณคิดว่าอย่างไรบ้างคะคุณโซ่
ก็ร้องดีกว่าทุกครั้ง
ร้องดีแต่เต้น
ลองอยู่ทุกครั้ง
ไม่เพี้ยนไม่เพี้ยนร้องไม่เพี้ยน
เบา ไม่เพี้ยนกันเลย
น้อยน้อยนิดนิดหน่อยหน่อย
น้อย
หอยโซ่นิดนิดหน่อยหน่อย
ไป
โอเคเนาะ
โอเคไป
ก้าวให้เกินฝันครับ
อุ้ย
โอ้ย
คู่แรกที่จะออกมาทำการแสดง
ขาสวยโอเค
แค่นี้
เป็นความรักแบบต่างคนต่างก็ปากแข็งนะครับขอเชิญเค